สวัสดีค่ะ หนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับหนูน้อยทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่าและใหม่ทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแนวทางเลขเด็ดหวยฮานอยนะคะ ทางช่องหนูน้อย channel นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูน้อยด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ ผลของเมื่อวานนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะ ผลของเมื่อวานเด้อจ้าเป็นจังไดน้อ FC หนูน้อย ศูนย์ไม่ลีเนาะจ้ะเนาะศูนย์ ผู้ใดวิ่งศูนย์เมื่อวานนี่รวยเด้อจ้าเด้อ แต่เขาชุดเดียวเนาะจ้ะเนาะ เสียดาย ศูนย์มาเต็มๆเลย3รอบ ถ้าผู้ใดเล่นรอบแรกก็ได้เนาะจ้ะ07 07รอบแรกเนาะจ้ะเนาะ รอบที่2เสียดายเนาะ04ออก05เนาะจ้ะเนาะรอบที่2 405มาอยู่ข้างหน้าเมดเนาะจ้ะเนาะ ข้างล่างก็80รอบที่3 031เนาะจ้ะเนาะเสียดายอีกแล้วแต่ว่าเขาอยู่13ข้างล่าง62เนาะจ้ะบ่มีเลข6แต่ว่าบ่มีเลข2เนาะจ้ะเนาะบ่มีคู่จับ ได้31ได้31กับ07เนาะจ้ะรอบ พิเศษกับรอบ VIP รอบปกติบ่เข้าเด้อจ้า ในตารางเข้า3ตัวเนาะจ้ะ0 3 1ถ้าผู้ใดจับเป็น3ตัวจับเองเด้อจ้าหนูน้อยบ่เก่ง3ตัว ขนาดหนูน้อยจับ2ตัวนี้ กันหลายพอแห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะเมื่อวานนะคะ มาดูแนวทางวันนี้กันต่อเลยนะคะ นอยรวม3รอบนะคะ6ธันวาคม2563นะคะ รวม3รอบเด้อจ้าแต่แอดเน้นให้รอบปกติกับ VIP เด้อจ้าเด้อ เมื่อวานนี้ปกติกับบ่เข้านะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เอาใหม่นะจ๊ะเนาะเบิ่งใหม่ เมื่อวานนี้ หนูน้อยลืมเน้นให้เนาะจ้ะเนาะ ลืมอีหลีเมื่อวานนี้ หนูน้อยตื่นตอนเช้ามาเบิ่ง คลิปเนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยคือบ่เน้นให้แน่ว่าซั่นเด้เอ้าหนูน้อยลืมเน้นบ่เนี่ย แต่ว่าหนูน้อย ไปลงในแถบชุมชน ให้เนาะจ้ะเนาะหนูน้อยไปลงในแถบชุมชนให้ ผู้ใดสิไปเบิ่งเป็นบ่วูถ้าผู้ใดไปเบิ่งก็เห็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปเบิ่งก็บ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ก็สร้างบ่เป็นหยังเอาใหม่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็เน้น07ก็เข้าอยู่แต่ว่า13บ่ได้เน้นให้ เข้าตัวบ่เน้น07ก็เข้าตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยลืมอีหลีหนูน้อยเป็นหยังคือลืมดูแถบมื้อนี่ หนูน้อยก็นึกว่าเน้นให้แล้วเนาะ ขี้ลืมเป็นเนาะจ้ะเนาะ กับบ่ทันได้เฒ่าได้ล่ะคือลืม เป็น เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ67124นะคะ67124เด้อจ้า เลขในตารางหนูน้อยบ่ได้ตัดออกเด้อจ้ามื้อนี้ หนูน้อยบ่ได้ตัดเลขออกเด้อจ้าได้มาเท่านี้ คำนวณได้มาเท่านี้เนาะจ้าเนาะ เด่น6วิ่ง6นะคะ เด่น6วิ่ง6นะคะเด่น6รอง7แล้วแต่ผู้ใดมักวิ่งได้ทั้งสองตัวเด้อจ้า จับชุดเด่น เบิ่งเลขในตารางหนูน้อยดีๆแล้วจ้า บางมือก็มา3ตัวเด้อจ้าเด้อ จับชุดเด่นนะคะ6 7 6 1 6 2 เลขเด็ดหวยฮานอยนะคะ รวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ มาได้ทั้ง3รอบนะคะ แอดเน้นให้รอบปกติและ VIP นะคะ ถ้าใครพอมีทุนเยอะก็เล่น3รอบเลยนะคะ เอาเดี๋ยววันนี้ มื้อนี้หนูน้อยบ่ลืมเน้นนะจ้าเดี๋ยวหน่อยสิเน้นให้อยู่ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ มื้อใดเข้าก็ดี มื้อใดบ่เข้ากะบ่ว่ากันเนาะจ้าเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น หนูน้อยได้อันนี้มาใหม่ หนูน้อยได้อันนี้มาใหม่ของลูกสาว เดี๋ยวหนูน้อยจะใส่เป็นบ่ เขาว่าเฮ็ดจั่งซี้ ชุดเน้นเลยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูน้อยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ